สวัสดีครับ หลังจากที่เราเช็คพลังปอดแล้วจับเวลานะครับ เป็นการวอร์มประมาณ 3-5 ครั้ง ตอน นี้เราก็จะแนะนำวิธีการบริหารปอดนะครับ ท่าที่ 1 หายใจเข้าที่นะครับ กั้นไว้ ยกหัวไหล่ขึ้นนะครับ เป็นการยืดปอดขึ้นสู่บนนะครับ กั้นให้นานที่สุดเท่าที่นานได้นะครับ ปกติเราก็เริ่มต้นทำสัก5ครั้ง แล้วก็เพิ่มไป 10-15 ครั้งนะครับ ท่าที่2เราจะขยายปอดไปด้านข้าง ก็กั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำเริ่มต้นสัก5ครั้ง เพิ่มไปเป็น10แล้วก็15ครั้งสูงสุดนะครับท่าสุดท้าย เรา จะนวดปอด และจะได้นวดหัวใจด้วยเพราะปกติหมอนวดทั่วไปไม่สามารถนวดปอดและหัวใจได้เนื่องจากว่ามันมีซี่โครงปกป้องอยู่นะครับ ขณะที่เราเหวี่ยงเราต้องกั้นลมหายใจ เสร็จแล้วก็เหวี่ยง ลงล่างซ้ายขวา ขึ้นข้างบนนะครับ ด้วยวิธีนี้เราก็จะทำ5 10แล้วก็ไป15ครั้ง เพราะนั้นขอทุกคน จงพยายามนะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายด้วยพลังปอดเนี่ย สัก3เดือนปอดท่านจะมี พลังในการแอบสอบออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีขึ้น ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ